สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยากจะขอเชิญอ่าขอ เชิญชวนนะครับ ทุกท่านเนาะช่วยกันประหยัดนะประหยัดพลังงานนะครับ ประหยัดน้ำนะ น้ำก็คือ อ่าเวลาเราล้างถ้วยล้างจานนะครับ ถ้าเรามีหม้อหรือมี อ่าอะไรที่สามารถรองรองน้ำไว้ได้นะน้ำที่เราล้างถ้วยล้างจานล้างชามเนี่ยครับ อ่าเราก็ สามารถเอามาลองไว้นะ ลองไว้อ่าไว้แช่ แช่หม้อแช่อะไรได้นะ แล้วก็น้ำส่วนที่เหลือเราก็เอาไปรดน้ำต้นไม้ได้นะครับ นี่คือเป็นการประหยัด อ่าประหยัดน้ำไปในตัวนะ เราอย่าไปทิ้งอย่างเดียวนะ ล้างแล้วก็ลองไว้นะลอง ลองน้ำไว้ น้ำเสียมันก็ไม่เสียมากเพราะมันเป็นน้ำที่เราล้างจาก ล้างน้ำ น้ำสะอาดนะครับ แล้วก็ลองไว้ อย่าปล่อยให้น้ำ ทิ้ง ทิ้งเสียเปล่านะครับก็ ลองน้ำไว้ใช้ไว้ น้ำอันเดิมนี่ก็สามารถแช่ถ้วยแช่ชามเอาไว้ล้างอีกได้นะครับ ก็คือเป็นการช่วยประหยัดน้ำนะ ประหยัดน้ำไปในตัวแล้วก็ลอง หาภาชนะมาลอง เวลาเราล้างถ้วยล้างจานล้างชามนะครับ รดน้ำต้นไม้ก็ได้หรือเอาไว้แช่ ถ้วยแช่ชามเก่าที่ยังไม่ได้ล้างเนาะ ก็แช่ไว้เผื่อบางทีมันแข็งเนาะมันยังล้างไม่ได้เราก็ จะได้แช่ไว้ก่อนนะแล้วก็ เอามาล้างเนาะน้ำเราก็จะได้ใช้น้ำให้มี ให้คุ้มค่านะครับ อืมทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับ ก็ต้อง ช่วยกันประหยัดพลังงานนะครับประหยัด น้ำ ก็เป็นประโยชน์กับเราด้วยนะ เราและครอบครัวนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ